ดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดเคียงดวงจันทร์พอเป็นไปได้ไหมเราอยู่กันในสักวันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกัน I wanna be someone ขอที่ได้ไหมให้เราเป็นมากกว่านั้นเธอพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่าภาวนากับดวงดาวให้เรื่องราวเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจ เธอจะรับได้หรือเปล่า เพลงจะดังแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประมาณวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ได้ฟังแน่นอนครับ